ถึงขนาดนั้นต้องห้องห้องให้
ครับครับกลับมาที่ประเด็นใหม่ประเด็นใหม่
ต้องห้างต้องเป็นห้องให้หวยแม่น <laughs>
คนตื่นทำแบบนี้นี่คนตื่นตูม
แล้วนางมารจิ้งจอกเก้าหางหายไปเลยเนาะ
เขาคงไม่ว่างครับ
เออเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นไม่เห็นแสดงพินิหารเลยตอนนี้ไม่ไม่มาเจอกันเลย
อืม ผีมีเงาไหมคุณตั๊ก
ไอ้เงานี่ผมก็ไม่ไม่เคยเห็นด้วยกับตาแต่ผมคิดว่า
เป็นคำพูดที่ตั้งประเด็นขึ้นมาถูกต้องเลยครับ ถ้าถ้าถ้าคุณตั๊กกับพี่โชคเคยดูในคลิป ที่ว่าไปท้าล่าท้าผีแต่ละคลิปไหมฮะ
อ่าฮะ
ผมเห็นมีเงานะ มีเงาแล้วก็เหมือนเป็นสร้างเป็นสสารน่ะแต่ว่าผมไม่รู้ว่า จริงๆแล้วต้องมีเงาหรือเปล่าล่ะ เออถ้าเกิดเขาเขา เขามีพลังในในการสร้างสร้างร่างอ่ะมันก็น่าจะมีเนาะแต่ถ้าเกิดมีไม่เต็มที่ก็ก็ก็
อ่าฮะ
อ่ะอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นบางคนบอกว่าเพื่อนตายไปแล้วไปเที่ยวมันมีมีเรื่องหนึ่งที่เล่ากันที่เดอะโค้ดอ่ะ ไปหาเพื่อนไปจับมือเพื่อนมือเพื่อนเหมือนคนน่ะ
อ่า
อันเนี้ยก็เดินเหมือนปกติมันเป็นเรื่องของความฝันหรือว่าเป็นเรื่องของจินตนาการ หรือว่าเป็นเรื่องที่ ที่เรามองแล้ว เอ้ยมันมันเหมือนกับฝันไปหรือเปล่าแต่แต่เวลาที่เขาเล่าเนี่ยเขาจะยืนยันว่า มันเป็นเรื่องที่เขาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย
อ่าฮะ
เขาเห็นมันทุกอย่างมันจริงหมดเลย อันนี้คำว่าผีมีเงาก็เลย ก็เลยยังเป็น question mark ครับเหมือนเดิมเลย ว่าเป็นคำถามแต่ถ้าคนไม่เคยเห็นผีเนี่ยเขาไม่สังเกตว่ามีเงาหรือเปล่านะ คนที่คนที่เห็นผีนะวิ่งป่าราบแน่นอนถูกไหมฮะ แต่ในคลิปเนี่ยมันรู้สึกว่าบางที่ก็มีเงาบางคลิปก็ไม่มีเงา
อืม
แต่ถ้าถ้าในในความความความ ในแนวคิดดีกว่าแนวคิดของพี่โชคอ่ะ พี่โชคคิดว่าผีมีเงาไหม แต่ผมเองนะผมคิดว่าผีไม่น่ามีเงา เพราะว่าไม่ไม่มีตัวตนแล้วมันไม่มีไม่มีร่างกายแล้วเนี่ยถูกไหมครับ
คือ
แสดงว่าพี่โชคอยู่แถวอ่าแอนตาร์กติกา
คือว่า
เริ่มหนาวแล้ว
ผมไม่สบายยังฟื้นไข้อยู่
ครับ
แล้วก็บ้านผมมี ช่องหลี รูรับอากาศรอบบ้านเลย สวัสดีคุณอดิศรครับ
โชคเขาอยู่ พี่โชคพี่โชคเขาอยู่แคลิฟอร์เนีย
สวัสดีครับ
เคยเจอผีไหมคุณอดิศร
เคยครับ
เดี๋ยวให้เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
เล่าเลยครับ
อ่ะผมขอตอบเรื่องผีมีเงาไหม ตั้งแต่เด็กผมเป็นนักดนตรีไทยตั้งแต่แปดขวบถึงประมาณสิบเอ็ดปีเล่นดนตรีไทยประมาณสามปี อยู่กับศพในงานไม่ต่ำกว่าประมาณสองร้อยศพ มีประเภทที่แบบว่าพอถึงขั้นหนึ่งผมชอบทำสมาธินะ ชอบภาวนาพุทโธตอนเด็กๆก็มองว่า เวลาที่เล่นดนตรีไทยมันนาน หลายชั่วโมง ก็ ท่องไปพุทโธพุทโธวางจิตนิ่งๆให้สบายใจแล้วก็ให้ให้สงบนิ่ง อ่าเคยเจอประเภทแบบว่าผีเนี่ยอยู่ดีๆก็มาปรากฏ ข้างหน้า มันจะเป็นอย่างนี้คือจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรโต๊ะโต๊ะกว้างๆอ่ะ ที่มันสูงประมาณสักถึงหัวเข่า ที่เอาไว้วางเครื่องดนตรีไทยอ่ะโต๊ะเขาจะมาวางต่อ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 กัน แล้วก็ทำเป็นเวทีเออพูดอย่างนี้อะไรกันนะโต๊ะที่มาต่อเป็นเวที ให้นักดนตรีไทยปูเสื่อแล้วก็เอาเครื่องดนตรีวางแล้วก็ขึ้นไปนั่งเล่นบนนั้น นะครับบางวัดเขาจะมีโต๊ะอย่างนี้ทำไว้ ถ้าบางวัดไม่มีก็จะวางกับพื้นก็นั่งกันเตี้ยๆ เสียงเสียงมันสะท้อนน่ะ อดิศรปิดไมค์แป๊บนึง ก็ สวัสดีน้องแตงโมครับผม ก็คืออย่างนี้นะคือว่าเคยเจอผีแล้วก็ผมก็อยากรู้ว่า ผีมีมีเงาไหม ก็พยายามจะโงกมอง เท่าที่จำได้นะอันนี้เท่าที่จำได้นะมันเป็นเรื่องที่มัน นานมากเลยนะครับเพราะตอนนี้ผมอายุเข้าห้าสิบสามแล้ว แล้วตอนนั้นก็ชั้นประถมแปดปีลบไปแล้วกัน นะ เกิดปีหนึ่งห้าลบไป กี่ปีที่แล้วสี่สิบปีกว่า สิ่งที่มองดูแล้วเท่าที่จำได้ก็คือว่า ผี ไม่มีเงา นะครับไม่มีเงา เว้นแต่เป็นพวก อีก ระดับหนึ่งที่ อาจจะสูงส่งขึ้นมาก็จะเป็นประเภทแบบ สามารถทำให้เป็นเหมือนดำๆได้แต่ดำๆนั้นไม่ไม่ไม่ใช่เงาจาก จากตัวเขา แล้วก็เป็นเงาที่สะท้อนจากตัวเขาไม่ใช่ เช่นผมจะเล่าเรื่องนี้ฟังว่ามีอยู่คราวหนึ่ง ผมไปเดินเวียนเทียนที่องค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมนะผมคนที่นั่นนะเกิดที่นั่น แล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง อืมคือไม่ไม่ใช่ เดี๋ยวนึกก่อนว่าใช่ช่วงงาน วันสำคัญทางพระศาสนาหรือเปล่า อาสาฬหะมาฆะหรืออะไรหรือเปล่าผมนึกก่อนนะ หรือผมไปเดินของผม เฉพาะกิจ คือคือ เป็น เดี๋ยวขอนึกนิดนึงเอาเป็นว่าตรงนี้เลือนๆไปแล้วต้องระลึก สิ่งที่เห็นตอนนั้นก็ตกใจคือว่าขณะที่เดินอยู่นะครับ ก็ ไม่ค่อยมีคนเลย มีผม มีพี่สาวพี่ชายหรืออะไรเงี้ยเดินแต่วันนั้นเดี๋ยวผมขอนึกนิดนึงนะว่าไปคนเดียวหรือไม่ คืออย่างนี้ในชีวิตไปเดินหลายรอบตั้งแต่เด็กยันโต อืม เหมือนจะมีพี่ๆน้องๆไปด้วย พอไปถึงมุมนี้ผมตกใจมากคือว่า มองไปที่ คืออยู่ใกล้ๆองค์พระปฐมเจดีย์ขึ้นบันไดใกล้ๆเจดีย์ มันจะมีเขาเรียกว่าวงคตนะ วงคตก็เป็นที่ มีคล้ายๆกับหลังคาแล้วก็รอบรอบเจดีย์ชั้นล่างนะครับจะมีเหมือนถนนรอบเจดีย์ก่อนแล้วก็จะเป็น วงคต แล้วก็จะมีพวกโบสถ์วิหารหลังคาอยู่จุดหนึ่ง ที่ผมตกใจคือมันมีแสงแบบ แวบผ่านไป แต่เป็นแสงสีดำนะ แล้วก็มองก็รู้สึกเหมือนเหมือนคล้ายๆ ก็ก็เหมือนคล้ายๆพระ พระใหญ่ๆ แต่บางก็ก็จะเกิด question mark question mark คำถามในใจว่า เอ๊ะถ้าเกิดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะเป็นสีขาว หรือน่าจะเป็นอะไรที่โปร่งใสใช่ไหม แต่อันนี้เป็นสีดำ สีดำใหญ่เอาเป็นว่าสูงประมาณสัก ไม่ต่ำกว่าเป็นสิบเมตรอะใหญ่มากเลย แล้วก็เป็นเหมือนรูปร่างนะ รูปร่างเหมือนพระปางยืนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไปวูบ คือพอพอมามันเหมือนมีอะไรทำให้แบบหางตาเห็นต้องหันไปมอง พอหันไปมองก็ผ่านวุบหนึ่งนะครับ ไม่กี่วิ ก็ตกใจเพราะว่าบนองค์พระปฐมเจดีย์มันไม่มีจุดสะท้อนไม่มีจุดกำเนิดแสงสีดำหรืออะไรทั้งสิ้น ใจหนึ่งก็คิดเอ๊ะถ้าสีดำที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับ จะเป็นเรื่องของทางฝ่ายมาร นะ แล้วก็ไม่ใช่ทางฝ่ายพระใช่ไหม หรือผีอะไรเงี้ย แล้วถ้ามาใหญ่นี่อาจจะเป็นผีที่มีฤทธิ์เยอะ วันนั้นสิ่งที่ผมคิดในใจคือว่า เกิดอะไรขึ้นกับผม ทำไมผมต้องสัมผัสเรื่องนี้ แล้วจะมีเรื่องไม่ดีเกิดกับผมหรือเปล่า มันคิดไปถึงแวบถึงขนาดว่า เฮ้ยเราจะเกิดอุบัติเหตุ จะเจ็บจะตายไหมเนี่ย หรือมีอะไรมาเตือนอะไรเนี่ยเข้าใจใช่ไหมเพราะเป็นดำๆไง แต่ก็เป็นเหมือนพระพุทธรูปปางยืน ก็ก็ตีความไปในแง่ดีว่า เอออาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะ แล้วท่านก็อาจจะมาให้รับรู้หรือบอกอะไรบางอย่าง หลังจากวันนั้นที่ผมเดินเวียนเทียนใกล้ๆองค์พระปฐมเจดีย์ด้านบน ผมก็ใช้ชีวิตแบบมีสติ ระวังตัว นะครับผม ก็ระวังทุกอย่างเลย ก็พอหลังจากนั้นมาก็ผ่านชีวิตมาด้วยดีนะไม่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 เกิดเหตุร้ายหรืออะไรนะครับ ประมาณนี้ เรื่องผมก็ประมาณนี้แหละ ก็คือจะบอกว่าแต่อันนี้ไม่มันก็จากเรื่องผีไม่มีเงาแต่อันนี้มันเหมือนเป็นเงาดำสะท้อนจากอะไรบางอย่างซึ่งไม่รู้ นะครับก็ส่วนผีที่เป็นตัวเป็นตนเช่นผีเด็กผู้หญิง ผีผู้ใหญ่อะไรต่ออะไร ขอฟันธงตรงนี้ว่าไม่มีเงาครับ ไม่มีเงา
ครับครับพี่แจ็ค อ่าพี่ พี่โชคโทษทีเอ่อ เนี่ยตรงเนี้ยคือคือคือพอฟังฟังแล้วผมผมก็เลยมีคำถามนิดนึง
อ่าผมไม่ใช่พี่แจ็คนะครับผมไม่ใช่พี่แจ็ค ผมพี่ป๋องครับ
<laughs> ขอโทษที พี่โชคโทษที
กระป๋องครับ <laughs> ไม่ใช่เนี่ย
คือคือฟังจนแบบอินอินไปแล้วอินไปแล้วก็เลยก็เลยจะถามนิดนึงว่ามันเป็นคำถามเดียวกับที่ผมคิดแล้วว่าเอ้ย
ครับ
ผีเนี่ยมันไม่มีเงาโอเคเราเราอาจจะ ตรงจะตรงกันละแต่ว่าที่บอกว่ามันมีอิทธิฤทธิ์ไอ้คำว่าอิทธิฤทธิ์เนาะสรุปเลยอิทธิฤทธิ์มันมีระดับของมันนะ เราไม่ต้องไปฟังคำที่พระท่านเทศน์ท่านสอนว่าต้องแบบนั้นแบบนี้นะเป็นภพภูมิอะไรไม่เอาละเราเอาเฉพาะคำพูดแบบง่ายๆของ
เราจะไม่
ชาวบ้านเรานี่เลย
เราจะไม่อ้างพระไตรปิฎกไม่เอาอะไรมาเพราะว่าเดี๋ยวอ้างผิดตู่พุทธพจน์ตกนรกเฉยเลยนะครับผม
ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ไม่เอา
กรรมเยอะกรรมหนัก
เราเราเราตรงนี้เราถามตรงนี้แป๊บนึงว่าบางบางตัวเนี่ยอิทธิฤทธิ์เยอะ สูงแล้วก็บางทีมันมี
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่ง
กำลังพละกำลังในในจิตของเขาอะ
ขอขอแทรกนิดหนึ่งไอ้ดำๆเมื่อกี้เนี่ยผมนึกไปถึงเปรตด้วยนะ
ครับครับอ๋อ นี่ไงนี่ไงคือคือบางทีมันมีแต่ว่าผีอำเนี่ยคำว่าผีอำเนี่ยมันมีจริงนะผมเชื่อว่ามีไม่ใช่ว่าเกิดจากร่างกายตัวเองหรอก ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปเพราะอ่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยที่เราคุยกันอยู่เนี่ยว่าผีมัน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 ใช้วิธีการที่กระทำกับเราอะ
ครับ อืม
ไม่อย่างนั้นพวกโรงโรงแรมที่ว่าหรูๆดังๆเนี่ยไม่เสียหายเพราะว่า ตั้งจุดผิดไม่ใช่เกี่ยวกับ ฮวงฮวงจุ้ยอะไรของเขานะไม่เกี่ยวผมมองว่า ห้องอย่างเงี้ยสมมติว่าห้องเนี้ยทำไมมันเป็นเลข ตรงเนี้ยมันทำไมเป็นทางผีผ่านแล้วก็
อืม
เข้าห้องน้ำหรือบางคนเจอบางคนไม่เจอจิตแข็งไม่แข็งเนี่ย
อืม
บางคนเจอเห็นเป็นรูปร่างบางคนเห็นเป็นเสียงเนี่ยบางคนเจอเต็มๆทุกครั้งเลยไปไหนก็เจอแต่ผมไปไหนอะผมไม่ค่อยเจอนะแต่แต่แต่พวกเพื่อนเนี่ยจะเล่าให้ฟังแล้วเราก็เจอแค่ครั้งเดียวที่ผมพูดให้ฟังนี่คือพวกพวกผีโพงอะเจอครั้งเดียวที่ป่าลวกอะที่ผมเล่าให้ฟังครั้งแรกครั้งแรกนะฮะ
อืม
จนปัจจุบันเนี่ยไม่เจอละ เออโทษทีโทษที ผมเล่าเรื่องที่ฟังอีกเรื่องได้ไหมฮะ
ได้ครับ
แฟรี่แลนด์ถ้าพี่ อ่าที่อยู่นครสวรรค์นะฟังอยู่นะจะรู้จักแฟรี่แลนด์
คุณตั๊ก
รู้รู้จักถึงหนองสมบูรณ์ครับไปบ่อยครับไปทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
โอเคโอเค มันจะมีจะมีพยาบาลคนหนึ่งนะฮะที่แกไปทำเรื่องของการตัดไฝ จี้ไฝ จี้ไฝแกไม่ทำแบบแบบพิธีกรรมนะ แกแกเห็นผมปุ๊บแกรู้เลยว่าผมเป็นอะไรอ่ะคือคล้ายว่าแกแกมองเลยแล้วแกก็บอกว่าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วแกก็ พยายามบอกว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะ คือคือในสิ่งที่แกพูดมาเกือบทั้งหมดฮะเกือบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ถูกหมดเลย ซึ่งผมไม่เคยรู้จักแกด้วยผู้หญิงคนนี้นะแล้วตอนนี้แกก็ไม่อยู่ละแกบอกว่าลาออกจาก อ่าพยาบาลสอนประชารักษ์แล้วแล้วแกก็ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนแกแกเป็นคนที่ชอบแกผมก็ถามว่าทำไมถึงรู้มากขนาดนี้อะผมพูดคำนี้นะแกบอกว่า แกนั่งสมาธิแกชอบทำบุญทำบาทานแล้วแกก็เหมือนกับว่าเจอกับผมครั้งเดียวแล้วผมไม่เจอแกอีกเลย อันเนี้ยแปลกๆแปลกๆหนึ่งเรื่องนะฮะอ่าย้อนกลับมาเรื่องของจิตวิญญาณก่อนเพราะว่าแฟนเก่าผมอะแฟนเก่าผมนะ
อืม
เขาเขาท้องนอกมดลูก
อืม
แล้วเขาบอกว่ามีเด็กตามผมมา
ครับ
ตามตามผมมาเลย คล้ายๆว่าแล้วเขาก็รู้ว่าผม มีอะไรที่หน้าผากอะคล้ายๆเหมือนกับ เป็นตัวแทนของ ความยุติธรรมสักอย่างเขาบอกงี้นะผมบอก อ๋อผมเป็นตำรวจ ก็ถูกอ่ะก็ถูกทุกอย่างเลยสมัยนั้นไม่ใช่ตัดผมเกรียนนะฮะสมัยนั้นคือ ใส่ชุดอะไรก็ได้เหมือนปกติเลยนอกเครื่องแบบไปแบบไม่ไม่ไม่บอกใครเลยว่าเราเป็นอะไร และคราวเนี้ย คือสิ่งที่ผมต้องการจะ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 ประกาศหาแกก็คือถ้าถ้าอยู่ในในในนี้นะ ก็บอกว่าผมอยากจะพบกับแกอีกครั้งหนึ่ง คือคืออยากจะถามคำถามที่ผมคาใจแต่ผมบอกใครไม่ได้ เรื่องเดียว เรื่องเดียวแต่ว่าคงคิดว่าหลายสิบปีแล้วคงจะไม่เจอกันแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดมีบุญวาสนานะฮะถ้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งผมจะถามคำถาม ในใจที่ผมติดขัดอยู่เนี่ยผมจะถาม แล้วก็ ให้มันจบจบเลยไงแต่ว่าถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีโอกาสนะฮะมีโอกาสเจอได้ก็ดี นะครับต่อต่อเรื่องเรื่องผีเรื่องผี เรื่องวิญญาณ ที่บอกว่ามีระดับระดับเป็นตัวดำๆเป็นเปรตเป็นอะไรพวกเนี้ย คือคือถ้าเกิดเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวหรือไม่ไป ไปรังควานเขาเนี่ย อาการผีอำจะเกิดขึ้นได้ไหม พี่โชค จะทำยังไงถ้าเกิดเราไม่ให้โดนถ้าโดนผีอำทำยังไงดีกว่าเออเพราะว่าหลายคนไม่รู้
คือถ้าโดนผีอำอยากจะหลุดพ้นบ่วงการอำ ขั้นมันต้องทำไปทีละสเต็ปนะ หนึ่งสวดมนต์ อัญเชิญอาราธนา พระเกจิที่คุณนับถือก่อน ถ้าไม่ได้ผล ก็อันนี้ระบุไปกว้างๆเลย ขออัญเชิญใครรับรู้โปรดมาช่วยด้วยเถิด แล้วก็เจรจากับผี แต่โดยมากเจรจากับผีไม่ได้ผลหรอกเพราะว่าเขามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ เขาจะมาเยาะเย้ยถากถาง แล้วก็จะมาเล่นงานนะครับ คุยไปไม่ค่อยได้เรื่องหรอกมันเป็นหน้าที่เขามาอำอยู่แล้วใช่ไหม ก็ประมาณนี้แล้วก็ต้องฟิตร่างกายให้เข้มแข็งแข็งแรงนะครับ ในการจะต่อสู้กับ มันเป็นเรื่องของพลังจิต คราวหนึ่งผมเคยไปฝึกสอนแถวดอนเมือง แล้วก็ เจอโดนผีอำชีวิตนี้โดนผีอำน้อยมากเลยนะ อันนั้นแทบจะครั้งแรกในชีวิตเลยเท่าที่จำได้ อายุประมาณ ก่อนจะจบปริญญาตรี แล้วมันน่ากลัวเห็นสภาพด้วย ตัวสูงประมาณเท่าสี่เมตร ตัวใหญ่ แล้วก็ ตัวน่ากลัว มีแบบเขาเรียกว่าอะไรบึกนะครับหน้าตาน่ากลัวน่าเกรงขาม หน้าตาเป็นพวกแบบมาร แล้วมันอย่างนี้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยบางครั้งผมจะอธิษฐานว่า เนี่ยผมมาฝึกสอนเนี่ยมานอนประจำโรงเรียนเนี่ย มีวิญญาณมีผีมีอะไรที่แบบ มีฤทธิ์มีเดชไหม คือผมมองว่าผมเป็นคนทำบุญไง แล้วตอนนี้ น้องปอยบอกว่าเคยโดนนารีผลอำค่ะโอ้อยากฟังมากเลยขึ้นมาเล่าเร็วเดี๋ยว พี่โชคอยากฟัง เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมถึงอยากฟัง ก็ตอนนี้ปรากฏว่า เขาเหมือน แล้วพี่ก็ก็ผมจะเป็นคนอย่างนี้ด้วยว่าแถวเนี้ย มีไหมที่มีมีฤทธิ์เยอะๆผมจะเป็นคนอย่างนี้ มันเหมือนกลายเป็นไปท้าทายเขาไงเข้าใจนะ เขาก็โผล่มาเลยมึง มึงแน่นักหรือ มึงมีฤทธิ์เหรอเดี๋ยวกูจะจัดการมึง กูจะเล่นงานมึงเดี๋ยวจะฆ่ามึงให้ตายเลยอะไรประมาณเนี้ยเอาถึงตายเลย เท่าที่จำได้คือเขาถือกระบองมาด้วยเขามีอาวุธประจำตัวด้วยนะครับกระบองใหญ่ๆ ตัวบึกเหมือนแบบ นักกล้ามที่แบบกล้ามตุยตุยบึกบึกตัวเบิ่มเลยหน้าตาดุน่ากลัวเห็นแล้วตกใจ ผมก็พยายามจะดิ้นให้หลุดมันดิ้นไม่หลุด มีมีมีหันไปมองเพื่อนนะมันนอนอยู่เนี่ย ไปฝึกสอนเนี่ยเป็นห้องพักอาจารย์ฝึกสอน น้อง อาลีน้องอาลีมาแล้วหรือสวัสดีคุณท่าไหม เอาคนตาอาลีนะครับ ไม่ใช่อาลี ไม่ใช่อาลีน้องผู้หญิงอ่ะก็ปรากฏว่างี้ สู้ไม่ได้ทำไงก็ไม่หลุดแล้วก็หายใจไม่ออกจะตาย มั่นใจเลยว่ามิใช่อุปทานหรือร่างกาย ไม่สบายหรือผิดปกติอะไรเพราะวันนั้นแข็งแรงอยู่ แล้วก็รู้ตัวทั่วพร้อมนะ มีสติระลึกได้ดีแจ่มแจ้ง พยายามดิ้นพยายามอะไรไม่ไม่หลุด เหงื่อแตกหายใจไม่ออก อีกแป๊บหนึ่งจะขาดใจตาย ผมนึกถึง ตอนแรกอะ เอ่อจะจะสู้ด้วยตัวเองก่อนผมเป็นคนอย่างนี้ผมจะสู้ด้วยบุญบารมีตัวเองก่อน มันสู้สู้ไม่ไหว นะ เขาเหมือนมีอะไรไม่รู้มันสะกดผมไว้อยู่ ก็พยายามนึกถึงทั่วๆไปอัญเชิญไม่มาไม่มีใครมา ตอนนี้ตอนนี้นึกระบุ ผม เป็นศิษย์หลวงปู่สดนะครับ หลวงปู่สดวัดปากน้ำ แต่ผมเคยบวชที่วัดใหญ่ปทุมธานีนะ ปีสามห้าบวชสามเดือนธรรมทายาทนะครับ ก็ปรากฏว่า สิ่งที่นึกถึงหลวงปู่สดปุ๊บ ท่านมา พอท่านมาท่านก็บอกว่าไม่ต้องกลัว เดี๋ยว ปู่หลวงปู่จะจัดการมันให้ โอ้พอได้ยินคำนี้ปุ๊บใจชื้นเลยนะ นั้นและไอ้ผีนั่นแหละ มันก็พยายามจะสู้นะ แต่สู้หลวงปู่ไม่ได้เลย หลวงปู่ก็เหมือนมีคาถาอาคมนะครับที่ผมที่ผมรับรู้และเห็นนะ ท่านแป๊บเดียวแหละ ไอ้ผีนี่ก็มันก็จะเอากระบองเนี่ยทำลายพระหลวงปู่อ่ะมันก็อยู่อีกมิติหนึ่ง พอแบบยกยกอะไรจะทำร้ายอะไรหลวงปู่ท่านมีคาถาอาคมมีฤทธิ์มีบุญ มันก็อ้าร้องแล้วแบบ ร้องประมาณนี้ อ้า หุบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่หุบไม่หุบอ้าแล้วก็หายไปเลยครับผม หายไปเลยภายในพริบตา ผมก็หลุดออกมาโอ้โหนั่งเพลียนั่งแบบ โล่งโล่งอกคือรอดตายนะรอดตาย สุดท้ายก็ ตอนนี้ก็เลยรู้ว่าเออถ้าไปไหนเราก็อย่าไปคิดอะไรที่มัน เลยเถิดในการ เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ต้องเอาบุญไม่ต้องเอาตัวเองไปไปลองหรือไปคิดอะไรกับ สิ่งที่อยู่รอบๆเช่น เจ้าที่เจ้าทาง ผีร้ายผีที่มีฤทธิ์ อันนี้เตือนทุกคนเลยนะอย่า อย่าไปแม้แต่คิด นะครับ แต่ถ้าอยากลอง ก็เชิญนะครับผมเพราะว่า ทุกคน ย่อมอยากมีประสบการณ์ตรงส่วนตัวใช่ไหม เออเหมือนเอาหัวไม่เดินเอาหัวไปชนฝาก็ไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บยังไงใช่ไหมครับ
ครับ ขออนุญาตเสริมเสริมในเรื่องที่ว่าถ้าใครโดนผีอำเนี่ยผมผมเคยได้รับรับรับทราบมานะเขาเขา
บางคนบอกว่าให้นึกถึงแม่นึกถึงพ่อ
เขาแนะนำมาที ไม่ไม่อันนี้อันนี้เขาบอกว่าให้นึกถึงท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ยมทูตแล้วก็ อ่ายมทูตเลยแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณน่ะนึกเลยนึกให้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 บอกมาเลยว่าเนี่ยมีตัวตนอยู่แถวนี้นะ เขาไม่ยอมไปในภพภูมิที่เขาไปอ่ะ อ่ะอันนี้นี่ข้อสุดท้ายนะอันนึกถึงพ่อถึงแม่ได้อยู่แต่ว่าถ้าไม่ไม่ไหวจริงๆอะถ้าพ่อแม่ไม่มีฤทธิ์เท่ากับผีตัวเนี้ย มันก็บัฟกันไปได้เขาว่าอย่างนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดนึกถึงเลยว่าจุดจุดเนี้ยเรากำลังโดนผีร้ายตัวเนี้ย ทำร้ายหรืออำอยู่อ่ะให้นึกถึงท้าวเวสสุวรรณกับ อ่าพญายมบาลแล้วก็ยมทูตนะฮะ อย่างน้อยอ่ะเขากลัวแน่นอนถ้าไม่กลัวก็รอสักครู่เดี๋ยวเขาต้องมาแล้วก็อ้าวมึงอยู่นี่นี่เองใช่ไหม
อืม
<laughs> กูหาตัวมาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม อืม
ครับครับอันนี้ก็
ครับคุณพี่ฟุกบอกว่าผม
ก็ประมาณประมาณนี้ครับ
ผมแช่งอย่างเดียวครับ อาการของการแช่งเนี่ยจะเป็นต่อเมื่อโดนผีหลอกแล้วก็ ทำยังไงก็สู้ไม่ได้ไล่ไม่ไปแล้วก็ป่วน จากคนเรียบร้อยคนอะไรต่ออะไรนะไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะผมว่า โดนป่วนขนาดหนักเนี่ย เดี๋ยวได้ด่าผีเละเทะเลยนะครับไม่ต้องห่วง น่าจะเป็นเหมือนกันหมด เป็นสัญชาตญาณ สัญชาตญาณดิบ <laughs> ออกมาจากลึกๆสวัสดีน้องแจมครับผมยินดีต้อนรับครับมาขึ้นมาคุยได้ ช่องผมอยากให้อยากให้ตารางเล็กๆเต็มหกช่องนะ
เอาคุณ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม
คุณ คุณ
อบอุ่นดีนะครับ
ไม่แล้วคุณปอยไหนว่าจะมาเล่าเรื่องผีอะไรก็ฟังอยู่เนี่ยหูตูบหมดแล้วเนี่ย
น้องปอยเขายังไม่ยอมขึ้นมา
พี่โชค คุณปอยเขาว่าจะเล่าเรื่องอะไรฮะ
เอารอฟังเหมือนกันครับ
เอาขึ้นมาหน่อยสิ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวหรอกห้องนี้ไม่มีขโมยดวงมีแต่ขโมยใจ อย่าคอยดูนะคอยดูนะคุณปอยมานะพี่โชคมาเลยมีกลิ่นไอ้พี่สมชาติมาเลยอ่ะมีกลิ่นเลยอ่ะวับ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 มาเลยอ่ะ
เหรอขนาดนั้นเลย
ใช่เดี๋ยวคอยดูดิคอยดูดิเรื่องนี้พี่สมชาติหายเนี่ยตอนนี้ไม่มารายงานตัวเลยเนี่ย
เขาโผล่มาแล้วแต่เขาไม่ขึ้นวันนี้ นานตั้งแต่ตั้งแต่ต้นชั่วโมง
ก็ไม่มี เนี่ยต้องเอาอย่างนี้มาเกี่ยวเบ็ดแล้วจะมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะ
<laughs>
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาขึ้นมาดูเอานี่เชิญคุณแจ่มกับคุณปอยมาสิ
น้องปอย เดี๋ยวต้องเรียกแบบ เวอร์ชั่นนี้ น้องปอย มีคนอยากให้ น้องปรอยเล่าเรื่องผี
พี่พี่โชครู้ไหมว่าคำว่าว่าปอยภาษาเหนือแปลว่าอะไร
เชิญขึ้นมาเล่าด้วย
นะครับน้องปอยกำลังเก็บมะนาวอยู่ครับกำลังยื่นมือ
นะ
ไม่
จ๊ะ
เก็บมะนาวแป๊บหนึ่งครับ มะนาวไกล
พี่พี่โชครู้ไหมว่าปอยภาษาเหนือแปลว่าอะไรปอยอ่ะ
ไม่ชื่อเขาปรอย ฝนตกปรอยปรอย
อ่าปลอย เอาฝนตกปล่อยปล่อย
ครับเขาบอกมานั้น
สวัสดีจ้าเจ้าของสวนส้มโอ
อ่ะคุณอดิศรครับคุณอดิศร
เดี๋ยวจะไปปลูก
คุณอดิศรจะมาเล่าเรื่องอะไรครับ หลับ คาไลไปหรือยังครับ คุณตักปลุกคุณอดิศรหน่อยสิ
ไม่รู้จักเขาไปเล่นอย่างเขาด่าเอา
ข้างบนข้างบนช่องบน ตอนแรกเขาบอกเขาเคยเจอผีครับ
อ๋อ
แต่มีคนเล่ามีคนเล่าค้างอยู่เลยต้องรอคิวนะครับ
คุณอดิศรครับ
แล้วพอเงียบเขาก็น่าจะหลับไปแล้ว
อ๋อ ให้เวลาเขาหน่อยเถอะพี่
เครดิตสอง อะไรได้สองดวงไปแล้วมั้งเครดิตครับ
พี่อดิศรครับ หลับแล้วให้เขาพักผ่อน
น้องปอย น้องปอยเขาบอกว่า